เรื่องมนุษย์ต่างดาวมีจริงไหมคำตอบก็คือไม่รู้เพราะพระคัมภีร์ไม่ได้บอกเป็นไปได้ว่ามนุษย์ต่างดาวจะมีจริงแล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะไม่มีแต่เนื่องจากจักรวาลที่พระเจ้าทรงสร้างมันกว้างใหญ่ไพศาลมากโลกเป็นเหมือนกับเม็ดทรายเม็ดเล็กๆในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ไพศาลเนาะดังนั้นไอสิ่งที่เรารู้ทั้งหมดในโลกเนี่ยมันก็ยังแค่ขี้ปะติ้วเดียวดังนั้นสิ่งอื่นๆเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีหรือไม่มีเพราะว่าสิ่งที่พระคัมภีร์บอกเรารู้แน่ว่ามีจริงแต่สิ่งที่พระคัมภีร์ไม่บอกเราก็ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าอย่างเช่นบางอย่างที่เราไม่เห็นเนาะจนอนาคตเรามาค้นพบเราถึงรู้ว่ามีจริงอย่างเช่นไวรัสเนี่ยพระคัมภีร์ก็ไม่บอกถึงไวรัสใช่ไหมต่อมาเราค้นพบว่าอ๋อมีไวรัสอยู่ในโลกนี้ด้วยนะเนี่ยเราก็ค่อยรู้ดังนั้นก็เลยสรุปว่าไม่ทราบครับว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงหรือไม่มีความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นเพราะว่าพระเจ้าผู้เป็นเจ้าของทุกสิ่งเนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้โดยไม่ต้องปรึกษาเราหรือโดยไม่ต้องบอกให้เรารู้เหมือนกับเราเป็นพนักงานของ 7-Eleven ใช่ไหมเจ้าของ 7-Eleven ไม่ว่าจะไปเปิดสาขาใหม่แล้วไปทำอะไรที่อื่นไม่จำเป็นต้องบอกพนักงานอย่างเราก็ได้นะครับแล้วก็พระเจ้าทรงเป็นเจ้าของทุกสิ่งดังนั้นพระองค์สามารถสร้างสิ่งมีชีวิตในดวงดาวอื่นๆก็เป็นไปได้ดังนั้นคำตอบตรงไปตรงมาคือไม่ทราบนะครับแต่ว่ามีความเป็นไปได้